ตอบชัดๆ แจกเงินนักเรียน 2,000 บาทต้องลงทะเบียนไหม รับเงินยังไง ล่าสุดครับมีคำถามจากหลายท่านมาถามผมเรื่องการแจกเงินนักเรียนนะฮะที่แจกเงิน 2,000 บาท ในทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งต้องลงทะเบียนหรือเปล่านะฮะมีหลายท่านถามผมนะครับ แล้วก็รับเงินเนี่ยรับในรูปแบบยังไง และรับเป็นเงินสดหรือเปล่าหรือจะยังไงอ่ะได้รู้หมดเลยนะครับ นี่คือรายละเอียดที่ล่าสุดนะครับ ผมก็มีการบอกมาไว้ว่านะฮะอยู่ในระดับชั้น ถ้าตอนนี้เนี่ยคนที่ได้เงิน 2,000 บาทเนี่ยคือจะต้องอยู่ในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงปวสนะครับ อนุบาล 1 อนุบาล 2 อนุบาล 3 นะฮะ เดี๋ยวผมเขียนให้ชัดๆเลย อนุบาล ประถมนะครับ มัธยม แล้วก็ปวช ปวสนะครับ คนเหล่านี้ได้ 2,000 หมด อนุบาลก็ อนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 นะประถมก็ป.1 ถึงป.6 มัธยมก็อันนี้ 1 ถึง 3 ประถม 1 ถึง 6 มัธยมก็ 1 ถึง 6 ปวช แล้วก็ปวสนะครับ ทุกคนเหล่านี้เนี่ย จะได้เงิน 2,000 บาทหมดเลยครับ คุณก็ดูครับว่ามีลูกหลานของคุณหรือว่าใครเนี่ยตรงกับกลุ่มเหล่านี้นะครับ ที่กำลังเรียนอยู่ในชั้นนะสำคัญก็คือกำลังเรียนด้วยนะ ต้องกำลังเรียนอยู่ในชั้นเหล่านี้ด้วยนะฮะกำลังเรียนอยู่ในปัจจุบันถึงจะได้เงิน 2,000 บาทนะครับ ทีนี้ครับก็คือ กลุ่มคนอนุบาล 1 ถึงปวสเนี่ยก็จะมีครอบคลุมทุกสังกัดครับจำนวน 11 ล้านคน แล้วก็จะจ่ายผ่านสถานศึกษา ก็จะจ่าย 2,000 บาทให้ถึงมือผู้ปกครองทุกรายที่ขึ้นทะเบียนมอบตัวในภาคเรียนที่ 1 64 ผ่านระบบบัญชีหรือเงินสด ตรงนี้หมายความว่าก็คือ คนที่เข้ารับการขึ้นมอบตัวนะฮะในภาคเรียนที่ 1 ไปแล้วนะครับ ก็จะได้เงินหมด ซึ่งตอนนี้ครับโครงการยังอยู่ในขั้นตอนขอรับสนับสนุนแหล่งเงินนะฮะตามขั้นตอนพรกเงินกู้นะครับ ก็ต้องรอเข้าประชุมครม.อีกทีหนึ่งเพื่ออนุมัติโครงการและปล่อยเงินให้นะครับตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับเมื่อกี้ก็คือข้อที่ถามคือลงทะเบียนไหมเนี่ยสำคัญเลยก็คือตอบเลยนะครับก็คือ ไม่ต้องลงทะเบียน เพราะอะไรครับ เพราะว่าระบบเขามีฐานข้อมูลของนักเรียนอยู่แล้วนะภาครัฐเนี่ย เขามีฐานข้อมูลของนักเรียนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงปวสนะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะอนุบาลประถมมัธยมนะฮะปวชปวสเขามีข้อมูลของคุณอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้ครับ มันง่ายมากที่เขาจะ โอนเงินให้กับคุณนะครับ ซึ่งการส่งเงินเนี่ยจะส่งเงินให้อย่างไรนะครับ ก็จะมี 2 รูปแบบครับ 1 คือ ก็บางทีก็จะเป็นโอนเงินเข้าบัญชีผู้ปกครองเลยนะครับ กับ 2 ก็คืออาจจะเป็นให้เป็นเงินสดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังต้องสรุปกันอีกทีหนึ่งนะ ให้เงินสดก็อาจจะแบบว่าผู้ปกครองไป เจอกันหรืออะไร แต่ว่ามันก็เสี่ยงนะครับ เจอโควิด แต่ก็ต้องลองลุ้นกันดูครับว่าจะออกเป็นรูปแบบไหนนะฮะ ก็มีอยู่ 2 ทางครับ รับเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินสดนะฮะ หรือว่าจะเป็นโอนเงินนะฮะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับต้องรอคืบหน้าของประชุมครม.ในครั้งต่อไปครับอันนี้ก็คือผมเอาเรื่องล่าสุดที่หลายท่านมาถามกันนะครับเกี่ยวกับเยียวยานักเรียนนะครับผมแจกเงินนักเรียน 2000 บาทดังนั้นเนี่ยก็คือไม่ต้องลงทะเบียนรับเงินก็คือรับเงินผ่านผู้ปกครองนะครับ ส่วนรับเป็นเงินสดไหมก็ต้องรอสรุปนะครับจะรับเงินเป็นเงินสดหรือจะโอนเงินให้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับแต่มันยังไงมันก็คือเป็น มันจะโอนเงินหรือว่าเป็นเงินสดมันก็คือเหมือนเงินสดแหละเพราะว่าถ้าโอนเงินคุณก็สามารถกดเป็นเงินสดได้จริงไหมครับ โอเคก็ลองติดตามกันนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าผมจะรีบแจ้งให้ทุกท่านได้ฟังครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ